สวัสดีค่ะ เครื่องสีข้าวไชโย วันนี้จะมาแนะนำเครื่องสีข้าวรุ่นใหม่ล่าสุด รุ่น ProMax มาดูการใช้งานได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เทข้าวลงใส่โถค่ะ เอาเบรกเกอร์ขึ้นค่ะ ปรับสวิตช์มาฝั่งสีข้าวค่ะ ปล่อยลิ้นปล่อยข้าวตรงนี้ค่ะ เราปล่อยข้าวร่อนทำความสะอาดข้าวเปลือกให้เป็นสักพักหนึ่งนะคะ มาปล่อยลิ้นปล่อยข้าวกันนะคะ ส่วนตัวปรับขัดขาวของข้าวนะคะ มีสูงสุดถึง 20 ระดับค่ะ ขนาดสีข้าวให้ลูกค้าปรับ อยู่ประมาณหมายเลข 9 หรือว่าหมายเลข 10 นะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะจะมีกล่องเพื่อรองรับสิ่งเจือปนเป็นเช่นฟางข้าวกิ่งไม้หรือหินน็อตตะปูนะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะจะเป็นท่อไซโลที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เพื่อที่ป้องกันไม่ให้รำเข้าไปอุดในห้องเครื่องนะคะ และรุ่นนี้ยังมีถ้าเวลาเราสีข้าวออกมารำจะได้ออกเป็นรำละเอียดเลย ค่ะมาดูความแตกต่างของรำเครื่องสีข้าวรุ่น ProMax นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องสีข้าวรุ่นทั่วไปค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นของรุ่นทั่วไปนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นของเครื่องสีข้าวรุ่น ProMax ค่ะ รำเราสีข้าวออกมาก็จะได้เป็นรำละเอียดเลยนะคะ สามารถนำไปเป็นอาหารสัตว์ได้นะคะ